สียงเคาะประตูกูว่ามันคนเจ็บท้อง
เคาะประตูห้องเจ้า
แม่น
เคาะเฮ็ดหยังล่ะพ่อใหญ่
ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้
เออ
ออกมาเดี๋ยวนี้ กูเลยถามว่าเป็นหยัง ออกมาก่อน ออกมาก่อน ไปนี่มึงฮู้บ่เป็นหยัง
เป็นหยัง
บ่มีหมู่เคี้ยวหมาก
นาหนึ่ง นานี่บ่มีน้ำพี่น้อง นาว่างหันบ่ได้เข้าดอก ฝนตกน้ำท่วม เอ้า พ่อใหญ่เลียด พ่อใหญ่คำผานไปไส
เออ พู้น บ้านอยู่ทางพู้น
บ้านอยู่ทางใด
พู้นนะ พู้น ทางพู้นล่ะ พู้น
ทางใด
พู้น
เอาทางพู้นบ่
ทางพู้น
เอา
เดี๋ยวพ่อใหญ่โอนค่าเทอมซอยเด้อลูกเด้อ
มี พ่อใหญ่
อยู่กับกูนี่ตีคราวเดียว
คราวเดียวหยัง
คนก่อนนี่ มาอยู่บ่ทันพอปี ได้ทั้งบ้านได้ทั้งรถ
โอ้ย ติ
พ่อใหญ่
เออ
เอ้า เจ้าคือว่าสิมาหว่านข้าว
เอา กูก็มาอยู่นี่เด้
เอ้า เจ้าคือบ่ไปหว่านคือเพิ่นพุ้นแหม เจ้าเห็นบ่พุ้นเพิ่นหว่านข้าวอยู่พุ้นแหม
เฮ็ดจังได๋ก็ได้ตั๊วนากูแหม
เอ้า
มึงสิมาแย่งกันกะดอแท้
เอ้า
คนเฮามันก็เฮ็ดกันคนละแบบ
พ่อใหญ่ เจ้าสิได้กินบ่ข้าวนี่
ฮะ
เจ้าสิได้กินบ่ เจ้าหว่านจังซี่
เอา ได้กินบ่ได้กินกันนากูเนาะ สิมาแย่งกันนำกู สิมาบงการชีวิตกูเฮ็ดหยัง
เจ้ามาหว่านข้าวให้มันได้กิน หรือเจ้ามาหว่านข้าวให้ไก่ซั่นดอก
หน้ามันลูก หน้ามัน เออ จังได๋ก็ได้เนาะ
โอ้ย
เฮ็ดจังได๋ก็ซ่างกูเด้อล่ะ
พ่อใหญ่คำผาน อันนี้เป็นท่าหว่านข้าวเจ้าล่ะบ่นี่
แม่น เฮ็ดจังได๋ก็ได้เด้ หว่านไปทางหลังก็ได้
เจ้าก็เบิ่งเพิ่นแน่ เบิ่งเพิ่นหว่านแน่ เพิ่นหว่านจังได๋
ฮะ
เจ้าก็เบิ่งเพิ่นหว่านแน่ เพิ่นพากันหว่านจังได๋
ว่าสิไปเบิ่งคนเฮ็ดหยัง อยากเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดก็ได้ตั๊ว
โอ้
แม่นบ่หนู หน้ามันลูก หน้ามัน เดี๋ยวพ่อใหญ่โอนไป 500 ก่อนนะ
มีฮอดผู้กั้งฮ่มให้ มีฮอดผู้เสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟน้ำ มีฮอดผู้เช็ดเหี่ยให้ มีมึงนี่
เฮ็ดปีใดปีใดก็เว้าพื้นกูไทบ้านนั่น
เอ้า เพิ่นเว้าพื้นว่าจังได๋พ่อใหญ่ ฮะ เพิ่นเว้าพื้นว่าจังได๋
ข้าวขึ้นดีก็ว่ากูหว่านหนาหว่านถี่ เออ ข้าวขึ้นบ่ดีก็ว่ากูหว่านบ่เป็น เออ ปีนี้กูเฮ็ดเอาเองกันนะซั่นดอก กูอยากเฮ็ดจังได๋ก็ซ่างกู
ก็เลยหว่านจังซี่บ่
แม่น
โอ้
กูบ่เงินคน
โอ้
ดีลูกดี เดี๋ยวพ่อใหญ่โอนไปอีก 500 เด้อ
โอ้ย คือแน่นอนแท้วะ
อยู่กับพ่อใหญ่มึงบ่ต้องย้านอดตาย ผู้ก่อนนี่ มาอยู่บ่ทันพอ 3 เดือน
เป็นหยัง
มีทั้งบ้านทั้งรถ
โอ้
อีก 5 เดือน
เป็นหยัง
ขายทั้งรถทั้งบ้าน
แต่พ่อเขาบ่อยู่นำเจ้า
แล้วมึงมาแต่ไสฮะนี่
เอ้า ข่อยได้ยิน ข่อยไปหาแม่ใหญ่ว่าหั่น แม่เฒ่าเจ้าลาวว่า ไปเบิ่งอันพ่อใหญ่คำผานสูซะแม่พะนะ อันออกไปหว่านข้าวมันไปหว่านแนวใดพะนะ ใส่ฮอดแว่นตาดำออกมาว่าซั่น ข่อยก็เลยออกมาส่องเบิ่ง ข่อยว่าสิมาหว่านซอยเจ้า
นี่แหละมึงเบิ่งไว้ คนสมัยใหม่เขาเฮ็ดนา ให้หัวดำออกก่อน ให้หัวดอนนำหลัง ให้ไปหว่านข้าว เอาไปจุ่มน้ำไว้
ผู้ใด
บ่เบิ่งจักเม็ดว่าพายุมันเข้า ดีลูกดี เดี๋ยวพ่อใหญ่โอนไปอีก 500 เด้อ
ผู้ใดเอาข้าวไปจุ่มน้ำพ่อใหญ่
แม่เฒ่ากูนี่ล่ะ
เอาข้าวไปจุ่มน้ำแนวใด
จมได้จมดี เออ
บ่ เอาข้าวไปอันจุ่มน้ำแนวใด ข่อยบ่เข้าใจ ข่อยบ่เข้าใจ
หาตั้งแต่มื้อ
เออ
เออ
หามื้อสิหว่านข้าว
แม่น
เอามื้อดี
คันบ่เป็นวันดีก็บ่หว่าน เป็นจังได๋ฮะนี่ปีกาย พฤหัสบดี เขาก็บอกอยู่ว่าพฤหัสบดี
บ่ดี
เออ
แต่ว่าแม่เฒ่า
หว่านติล่ะวันครูเพิ่นว่า
แต่ว่าแม่เฒ่าเจ้าว่าวันพฤหัสบดีแหม มันเป็นวันครู
แม่น
หว่านตั้งแต่วันพฤหัส
หว่านพฤหัสปั๊บศุกร์นำเลย เดี๋ยวนี้น้ำเพียงแอวนี่ บัดนี้กูว่าบ่ต้องอันนี้ ซุปีนะกูบอกว่าอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด ดีลูกดี เดี๋ยวพ่อใหญ่โอนไปอีก 500 เด้อลูก โอนเข้าแล้วเด้อ เช็คเบิ่งเด้อ นั่นล่ะ กูเลยว่า เออ ย่านบ่ได้กินแท้บ่ ภาษาข้าวซื่อๆ บัดนี้ว่าจังได๋ฮู้บ่
ว่าจั่งใด
เฮ็ดเอาโลด เออ นะมึงเฮ็ดเอานะ กูก็มาเฮ็ดนี่แหละ เป็นจังได๋มึงว่า
โอ้ ถ้าหว่านข้าวพ่อใหญ่
กข 6
กข 6 บ่พ่อใหญ่
แม่น
โอ้
เม็ดตรง สุดยอด ไว้ช่วย
สุดยอด สุดยอด
อ้าว ข้าวแก้วกูแล้ว นั่นล่ะ มึงเข้าเมียมึงบอกแล้ว
บอกว่าจั่งใด
สวยๆ ไปอำเภอ
ไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
ไปเฮ็ดหยัง
เอา อย่างนี้แล้วเป็นเจ้าบ้าน ไปโอนออก
โอนหยังออก
โอนลาวออก ให้ลาวเป็นผู้อาศัย กูสิเป็นเจ้าบ้านแทน ป้ายบ้านเลขที่ต้องบอกเลยว่า 46/2 พ่อใหญ่คำผาน
โอ้ย เดี๋ยวนี้สิคัดอันแม่เฒ่าออก
แม่น กูสิให้ลาวออกเฮือน
เจ้าคือเก่งแท้พ่อใหญ่ โอ้ย เจ้าคือเก่งแท้
โอ้ มาหลอกกับผานเนาะ
แต่ว่าข้อยได้ยินข่าวว่าแม่เฒ่าเจ้าลาวอัน
ดีลูก
ลาวดุดุเด้
เดี๋ยวโอนไปอีก 500 เด้อลูกเด้อ เดี๋ยวเช็คเด้อ
พ่อใหญ่ ข้อยคือได้ยินอันข่าวว่าแม่เฒ่าเจ้าลาวดุคักแท้ ลาวตื่นตั้งแต่ตี 2 ตี 3 ลาวตื่นมาเฮ็ด
กูบ่อยากเว้าพื้นว่าน้อย
เป็นหยัง
มื้อคืนนี่
เออ
ตี 2 ครึ่ง
เออ
เสียงเคาะประตู กูว่ามันคนเจ็บท้อง
เออ เคาะประตูห้องเจ้า
แม่น
เคาะเฮ็ดหยังล่ะพ่อใหญ่
ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้
เออ
ออกมาเดี๋ยวนี้ กูเลยถามว่าเป็นหยัง ออกมาก่อน ออกมาก่อน ไปนี่มึงฮู้บ่เป็นหยัง
เป็นหยัง
บ่มีหมู่เคี้ยวหมาก เอา มึงคิดเบิ่งเอาว่ากูได้ไปเคี้ยวหมากเป็นหมู่เอา ก็คือสิ
เคี้ยวหมากเป็นหมู่แม่เฒ่า
เออ เลิกทาสเขาเลิกกันตั้งแต่สมัย ร.5 แล้วมันยุคใดสมัยใดแล้ว
โอ้ ลาวเฒ่าแล้ว
เออ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นนอน 2-3 ชั่วโมงเพิ่นก็นอนอิ่มแล้ว
ตี 4 ครึ่งบัดนี้
เป็นหยัง
นึ่งข้าวสะเมจะได้พากันมาพะนะ ปาดโธ่
ยาก
กูว่าพระวัดใดคือสิมาตั้งแต่เด็กกูว่าแท้
ย้านบ่ทันใส่บาตร
แม่น นวด นวดตรงนี้นะลูก นวดตรงนี้นะ
ย้านบ่ทันใส่บาตร ปลุกนึ่งข้าวตั้งแต่ตี 4
เดี๋ยวพ่อใหญ่โอนไปอีก 1,000 นะลูกเด้อ เดี๋ยวเช็คเบิ่งนะ
เอาสาวนิดพระล้านชัย คือได้ยินข่าวว่าเจ้ากลับไปเรียนแล้ว เจ้าคือได้กลับมาอีก
เอา พ่อใหญ่คำผานเอิ้นโต
พ่อใหญ่คำผานเอิ้นโต
เฮ็ดส่ำนี้ก็ได้เงินได้อา
แม่นบ่ สาวนิดพระล้านชัยกลับไปฮอด พ่อใหญ่คำผานไปส่งฮอดห้องฮอดหอแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่คำผานกลับมาฮอดบ้าน จากสารคามมาฮอดร้อยเอ็ด ไลน์มาหาพ่อใหญ่คำผาน มาฮับหลานแหน่พะนะ เทิงไห้ หลานคิดฮอดบ้าน
กูสิเอาเรื่องอยู่ได้ยังนี่
เป็นหยัง
กูสิไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านอยู่
แจ้งว่า
แม่เฒ่าลักเอาข้าวกูไปแช่น้ำ
เอาไปแช่น้ำแนวใดพ่อใหญ่
กูกลับขึ้นมาตั้งแต่เก็บเห็ด กูตกใจสุดขีด
เออ
ปาดทิ้งท้อ ไผมามาข้าวเปียกไว้นี่
เอ้า ข่อยเคยได้ยินตั้งแต่ชื่อเพลงมาข้าวเปียก
เออ
มันมีอีหลีติพ่อใหญ่
กูก็ฮ้องขึ้นเบิดเทียมแล้ว
เออ
ผู้ใดมาข้าวเปียก ฮ้องสวนขึ้นมาทันทีเลย
เออ
กูนี่ล่ะ
ผู้ใด ผู้ใด
แม่เฒ่ากู
แม่เฒ่า
เออ กูเลยว่าเป็นบ้าบ่ เอาข้าวมาแช่น้ำ กูว่าจังซี่
เออ
เออ บ่แช่จังได๋ มึงไปหว่านไว้ท่วมเบิดแล้วพะนะ
โอ้ เราเอาข้าวเปียกไปแช่น้ำ ให้เม็ดลีบมันฟูขึ้น
เออ
เออ
บ่เสียมันแตกเนาะ
เสียมันแตกเนาะ
แล้วสิเอาไปหว่าน กูว่าประเทศไทยใดเขาเฮ็ด เอาข้าวเปียกมาแช่น้ำ
ระวังเด้อหั่นพ่อใหญ่
ฮะ
ระวังเด้อ
เขาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะพะนะ กูเลยบอกว่าสิไปแช่เฮ็ดหยัง แต่อยู่หั่นก็แช่เพียงหัวเข่านี่ซั่นดอก
<laughs>
เยี่ยว บ่อยากเว้า
บ่อยากเว้าติ โอ้ มื้อนี้เจ้าคือเป็นตาอิสระเสรีแท้ เจ้าออกมาจากนอกบ้านพ่อใหญ่
เงินออกมื้อนี้
บ่เงินออกบ่
แม่น เมื่อวานข่าวเจ้าน้อยเขาไปกินข้าวเด้อ อยากกินหยังก็บอกมา ให้นี่นี่ให้งบ 40,000
ป้าถูกไปไง เจ้าซื้อเขาเจ้าก็บ่มันหลายปานนั้นเด้
เอาก็แล้วแต่กูเปียงกูพอใจเนาะ
บ่
เออ บ่ต้องหว่านข้าวดีก็ได้ ขอให้เว้าเข้าหู
บ่
ทิปบ่อั้น นวดลูกนวด เดี๋ยวพ่อใหญ่โอนไปอีก 1,500 เด้อ จังหลานกูนี่เห็นบ่
ไปหยัง
มันฮอดสิบ่อยากไปโรงเรียน
ไปหยัง ไปหยัง
โอ้ย อยู่กับกู คราวเดียวก็ได้ออกรถ
มื้อเงินแล้วออกซื่อ
มื้อนี้เงินเราออกบ่
เออ นั่นล่ะ มึงเข้าไปในบ้าน มึงบอกแม่เฒ่านำเด้อ แม่บอกแม่เฒ่ากู บอกแม่สังนำ
บอกว่า
ออกเฮือน
ผู้ใดออกเฮือน เจ้าสิออกเฮือนบ่
บอกแม่เฒ่ากูออกเฮือน
อ๋อ บอกแม่เฒ่าออกเฮือน
เออ
มี ล่าสุดพ่อใหญ่คำผานบอกแม่เฒ่าออกเฮือนพี่น้อง โอ้โห ลูกเขยสมัยใหม่อีหลีว่ะ
กูบ่อยากโทรไปบอก
ไปหยัง
กูย้านลาวเปิดลำโพง เดี๋ยวคนสิว่ากูบ่ดีบ่ดี เดี๋ยวสิว่าผานจังซั่นจังซี่ นั่นล่ะ มึงเข้าเมียในบ้านเลย เดี๋ยวไปบอกยาย ส่วนข้าวทางนี้บอกลาวเลยว่าบ่ต้องเป็นห่วง กูเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย โอ้
นกพิราบอยู่ไสมาเด้อ มากินข้าวกูเด้อนี่ ต้องคู่เม็ด กข 6 นี่ หว่านไปทางหลังก็ได้ แจ๋วลูก เดี๋ยวพ่อใหญ่โอนไปอีก 500 นะ แล้วมื้อคืนเป็นจั่งใด สาวน้อยเพชรแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอามื้อคืนคือบ่มีผู้ใดบอกกูว่าเขามาเล่นอยู่กันทรลักษ์
อยู่ศรีสะเกษ มื้อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ศรีสะเกษ
เออ
คนอะหยะคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ย กับบ้านหลังที่สองของสาวน้อยเนาะ
สำหรับฤดูกาลนี้บอสโจเว้าแล้ว
แต่ว่าจักกูเป็นจังใดดิ
เป็นจังใด
คันกูเบิ่งอุ๋งอิ๋งบ่ได้กูไห้บ่ได้ เสียน้ำตาแล้วลูก
เป็นหยังพ่อใหญ่
จักกูเป็นจังใด กูตื้นตันใจ กูเห็นลูกสำเร็จ กูตื้นตันใจ
คนฮักหลายติ
แม่น พ่อเอกเอ้ย บอสโจเอ้ย เมื่อวานเขาซอยข่อยเด้ นั่นล่ะ เอาตามนั่นล่ะ เดี๋ยวรถไถก็มา มื้อนี้หว่าน 12 ไร่
พ่อใหญ่ ข่อยเข้าเมียในบ้านกันเด้อ
เออ เออ นั่นล่ะ มึงอย่าลืมความที่กูสั่งเด้อ
บอกให้แม่เฒ่าออกเฮือนบ่
แม่น แล้วก่อนสิออก เอาใบนามาไว้ แล้วมาโอนให้มันแล้ว
โอนไปไสล่ะพ่อใหญ่
โอนขึ้นไปชื่อกูให้เบิดเลย มันจังบ่ยากกันบัดนั้น
โอ้ บัดนั้นมันจังบ่ยากกัน
แม่น
โอ้ แน่นอนอีหลีว่ะ ลูกเขยคำผานอีหลี
คนเฮาสมัยโบราณ
เป็นหยัง
เฮ็ดนาคู่มื้อนี้บ่คิดเบิ่งว่าต้นทุนมันเท่าใด ปีกายดีเด้ กูเฮ็ด 16 ไร่ ฮู้บ่กูเบิดเท่าใด
เบิดเท่าใด
เสียว่าฮอดเจียวนั่น เบิด 50,000 กว่า แล้วกูได้ข้าวเท่าใดมึงฮู้บ่
ได้เท่าใดพ่อใหญ่
สองอุ้ม
<laughs>
กูเลยคิดว่าคันสมมุติว่าเอาเงิน 50,000 กว่าไปซื้อข้าว โลละ 8 บาท ข้าวเหนียว มึงว่ามึงสิได้จักตัน ก็เข้าใจอยู่ว่าให้เกียรติผู้เฒ่าเฮ็ดนา ถ้าบ่เฮ็ดก็ว่ากูค้าน ก็ว่าปล่อยนาถิ่มไว้จังใด แม่นบ่ล่ะ พอกูมาเฮ็ดกะจ่มจังซั่นจังซี่ ข้าวเกิดดีก็หว่านถี่โพด ข้าวเกิดบางก็ว่าหว่านห่าง เอา บัดทีนี้กูเลยบอกลาวเลยว่า กูสิเฮ็ดเอง นี่ล่ะ ไป มึงไปบอกลาวอย่างนี้ ไปเลย
โอเค เอาตามนั้นบ่พ่อใหญ่
เออ เดี๋ยวกูโอนให้ 500 ค่าไปบอก
โอเค